ก็แค่อยากให้คุณลองใช้ มั่นใจกุ๊ก น้ำมันดี มีโอเมก้า 3 ซอลเฟรช เย็นสดชื่น ต้องกลับมาใช้ซอลแล้วล่ะ พาราแคปบรรเทาอาการปวดลดไข้แผงสีเขียว โดยบริษัทมาสเตอร์แลบ โฮมแคร์บริการเรื่องบ้านจากมืออาชีพ by Home Pro
ชิงช้าสวรรค์ค่ะกับชิงช้าสวรรค์ Contest นะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในบรรยากาศการแข่งขันปีที่ 5 ฤดูหนาวรอบ 8 ทีม ตอนนี้กำลังค้นหาโรงเรียนที่ 2 นะคะ ที่จะเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายค่ะ
ผ่านไปหนึ่งโรงเรียน
ผ่านไปแล้ว 1โรงเรียน
บอสโกพิทักษ์จากจังหวัดนครปฐมด้วยบทเพลงทุยเพื่อนรัก
ค่ะ
คราวนี้มาถึงนี่แหละครับมัธยมด่านขุนทดจากจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
วันนี้เขาส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง เงินน่ะมีไหม
เอาละค่ะจะสนุกขนาดไหนนะคะไม่มัวช้าค่ะไปพบกับโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดนะคะกับบทเพลงเงินน่ะมีไหม
คุณตำรวจครับ ผู้หญิงซุ่มนี่และอีนี่มันยืมเงินผมไปแล้วมันบ่ใส่คืน คันมือนี่ มันบ่หาเงินมาใส่หนี้ผม คุณตำรวจ จับมันเข้าคุก เข้าคุกอย่างเดียว มือนี้เท่านั้นนะ
น้องนัทพี่เอาความมีมาฝากน้องนัทกับเพื่อนๆ
โอ๊ยมากี่ทีกี่ทีก็มีก็ครัวมีเงินน่ะมีไหมเงินจะมาช่วยเพื่อนด้วยเนี่ยไปหาเงินมา โอ๊ยตายตายตายไม่มีเงินได้เข้าคุกแท้ๆ เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแขกไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกต้องบ้านค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงก็ไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำ ที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้สิค่าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวน มันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม โอ้ยพวกเรามันมาทวงเงินอีกแล้วเนี่ยทำยังไงดีเนี่ยไม่มีเงินให้พวกมันเนี่ย ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้สิค่าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหมอย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม
นี่พวกเราพี่รวยแล้ว มีเงินใช้หนี้เขาแล้ว
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับมัธยมด่านขุนทดหน่อยค่ะ โอ้โห
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนะครับเงินที่เอามาโปรยนี่เป็นแบงค์ปลอมนะครับ
โอ้
เดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมาริสาชุพุนทศนะคะ อายุ 16 ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ชื่อเล่นชื่อน้องนัทค่ะ
แต่ว่ามาครั้งนี้คือสะโพกนี่จะแบบว่ารู้สึกเป็นผู้หญิงผู้หญิงมากๆเลยนะท่าจบเขาพี่เห็นป่ะ
ครับ
ทำไมต้องมีท่านี้คือท่าจบคะ
ก็มันเหมือนเป็นการเยาะเย้ยอะค่ะ
อ๋อ
แบบว่าเรามีเงินไปให้เขาแล้วอะค่ะ
อีกคนหนึ่งขออีกคน พระเอกเหรอโอ้พระเอกขนตางอนมากเลยพระคุณเอ้ย
อ่าฮะ
โอ้โหเสียต้องติดขนตาด้วยเหรอ
แล้วจะให้เขาทำอะไร
อ้าวเยอะๆพี่ไง
เอามา
ได้ไหมคะ
แต่
ไม่ต้องเกาะไม่ต้องพี่ไม่ต้องเกาะพี่ต้องมีบอกไหม1 2 3ไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องครับโอ้ลักษณะจะไม่พึ่งใครแล้ว
อ่าฮะ
พร้อมไหมคะ พร้อมเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เก่งมากอ่ะ อันนี้เป็นการที่พูดถึงเป็นนักแสดงเนี่ย
ทำได้ไงอ่ะ ค่ะ
เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำถ้าจิตใจยังเป็นนักแสดงเป็นนักร้องนักเต้นนักดนตรีก็ถือเป็นนักแสดงแขนงหนึ่ง
ค่ะ
ก็ถือว่าน้องก็มีความสามารถ
มีความสามารถแสดงออกได้ขนาดนี้โตขึ้นคิดไหมคะว่าอยากเป็นอะไร
ยังไม่คิดเลยครับ
ยังไม่คิดเลยนะคะ
แหมนึกว่าตอบอยากเป็นมาม่าซังฮะ เป็นเรื่องละงานเนี้ยโอ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
โห
โอ้ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับมัธยมด่านขุนทดค่ะ และขอเชิญโรงเรียนบอสโกพิทักษ์นะคะขึ้นบนเวทีค่ะ
เชิญเลยครับ
สำหรับโรงเรียนบอสโกพิทักษ์นครปฐมมาเที่ยวนี้ก็ผิดหูผิดตานะเราพูดถึงเรื่องดนตรีตั้งแต่ intro การนำเข้าเพลง ก็มีการใช้ขลุ่ยปูเข้ามา แต่ขลุ่ยก็ยังไม่ค่อยลื่นไหลเท่าที่ควรนะ ต้องให้พลิ้วกว่านี้นิดหนึ่งแต่ก็ถือว่านำเพลงเข้ามาได้ดีนะแล้วมาเริ่มตั้งแต่กลอง หลังจากนั้นก็ใช้เครื่องเป่ามาแบบ เหมือนกับเป่าระดับ unison ทีนี้ว่าเสียงดนตรีต้องเทียบให้ดีเรื่องของเสียงดนตรีของบอสโกเนี่ยนะครับ ระหว่างเสียงแซกกับเสียงทรัมเป็ตนี่ยังเทียบกลืนๆกัน นิดหนึ่งนะฮะแต่นี้จนมาถึงโซโล่การเล่นดนตรีพอเพลงสนุกเล่นดังไปนิดหนึ่ง พอเล่นดังการเล่นดังแล้วเป่า มาอย่างนี้มันทำรู้สึกมันจะออกจะฟังเลยมันจะดูเป็นรกไปนิดหนึ่งฉะนั้นถ้าเข้าไปนะครับขอให้เบาลงมานิดหนึ่งเพื่อจะส่งให้ตัวนักร้องให้เด่นก็รวมๆแล้วถือว่าบอสโกพิทักษ์ก็ดีกว่าทุกครั้งที่มานะฮะ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ด่านขุนทดก็เป็นทางเรื่องเพลงเร็วนะครับก็ถือซะว่าเงินน่ะมีไหมนะฮะทำเริ่มมาก็ขึ้นตามต้นฉบับ intro แต่เพียงแต่ว่า ขึ้นวงใหญ่แล้วก็ใช้คีย์บอร์ดรับส่งมาถึงวงใหญ่แล้วก็ถึงจะส่งให้ร้องแต่รวมแล้วดนตรี ตัวกีตาร์จะเป็นตัวที่รับส่งได้เด่นนะครับก็ถือว่ามัธยมด่านขุนทดก็ยังเป็นมัธยมด่านขุนทดเจ้าเดิมก็เล่นดีนะครับ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
มาที่บอสโจก่อนแล้วกันนะครับน้องอาร์ตเนี่ย มารอบนี้พัฒนากว่าเดิมเยอะเหมือนไปทำการบ้านเรื่องการทำสีหน้าท่าทางในการแสดงออกมาพอสมควรนะฮะผมยังชื่นชอบน้ำเสียงนะแก้วเสียงเขามีเอกลักษณ์มากนะฮะถึงแม้จะออกขึ้นจมูกหน่อยๆแต่ก็เป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากนะฮะที่เป็นปัญหาคือ ช่วงที่ไปดีไซน์เสียงที่ให้มีลูกเล่นพิเศษนะผมว่ายังทำไม่ได้ดีพอได้ข่าวไปเรียนเป็นช่างเสริมสวยไอ้เสริมนี่มันเหมือนว่าการไต่บันไดที่มันจะเหินขึ้นไปมันยังไม่เนียนพอจุดที่สองก็ยังเป็นเรื่อง ท่าทางอยู่ดีนะฮะในมุมมองของผมจริงๆเศร้านะไม่เถียงนะฮะแต่ว่าที่น้องอาร์ตแสดงมามันเครียด
อ๋อ
กับเศร้าไม่เหมือนกันนะฮะ
คนละอย่าง
เครียดกับเศร้าไม่เหมือนกันน้องอาร์ตจะทำได้ดีตอนที่มีคู่อยู่บนเมืองหลวง มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ สื่อสารสายตากับน้องตรงนั้นทำได้ดีส่วนรวมๆอื่นๆผมว่าน้องอาร์ตสอบผ่านความ ดีไม่ดีไม่มีปัญหานะฮะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้โห
โหเห็นภาพเลย
อ่ะ
มาที่
มัธยมด่านขุนทดครับ
น้องนัทก็คล้ายๆกันครับ
อ่ะฮะ
เหมือนฟังวิจารณ์น้องอาร์ตแล้วนี่น้องนัทก็เหมือนคล้ายๆกันเลยแต่ว่ารายละเอียดต่างกันเท่านั้นเองแล้วก็แววตาการยิ้มแย้มนี่ก็ทำได้ดีนะฮะแต่ปัญหามาอยู่ที่น้ำเสียงของน้องนัทเองผมเข้าใจว่าเป็นปัญหาหลักคือ คีย์เสียงของน้องนัทไม่สามารถยกขึ้นไปสูงกว่านี้อีก คือพอคีย์ระดับนี้ปุ๊บนี่มันจะมีพอลงเสียงต่ำแล้วมันเหมือนตายต่ำเกือบจะตายต่ำลีลาก็สนุกหน้าตาสนุกหมดแต่ฟังเสียงแล้วมันทึบๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่อื่นๆก็ถือว่าทำการบ้านมาดีและก็วันนี้ก็ถือว่ามาดีที่สุดในความเป็นน้องนัทครับ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
วันนี้บอสโกพิทักษ์ ก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับวิธีคิดครูชอบนะวิธีคิดนะฮะวิธีคิดทุยเพื่อนรักเนี่ยเราชอบเลยแต่ครั้นี้มาดูเรื่องเสื้อผ้า วันนี้ครูว่า มันดูดีผิดหูผิดตาเนาะดูดีทั้งวงดูดีทั้งการวางเป็นแฟนตาซีดูดีเป็นลูกทุ่งรายการเต้นก็ดูสนุกนะครับรายการเต้นดูสนุกดูใช่กับเพลงสนุกแต่ครั้นี้แต่ว่าช่วงแรกอะ ได้ข่าวไปเรียนเป็นช่างเสริมสวยได้พบคนรวยอยู่ในเมืองฟ้าได้เต้นรำตามคลับตามบาร์นักร้องไม่ควรเข้าไปอยู่กับนางเอกเลยเพราะนางเอกมาอยู่ในเมืองหลวงเขาต้องเต้นอยู่กับเสียเต้นอยู่กับคนรวยเพราะพระเอกนี่มันจะไปช่วงทุยเอ้ยทุยไปเถอะเมืองหลวงมันถึงจะไปตามน้องรวงให้กลับบ้านนาฉะนั้นมันแค่ได้ข่าวแต่ไม่ได้ไปเห็น เพลงบางเพลงคิดได้นะแต่ว่าเนื้อมันไม่ไปกับตัวเองไปเล่นนะนี่ choreograph ฟังเลยนะฮะกับการนั่งดูเนี่ย มันเป็นความคิดที่ดีแต่ว่าจังหวะและช่วงที่มันจะไปหานางเอกไม่ควรแต่นั้นครูบอกไว้ก่อนนะช่วยตรงนั้นนะครับการเล่นหรือการโชว์วันนี้ของบอสโกพิทักษ์นะ เอาว่าตั้งแต่เห็นเธอมาแล้วกันพอเห็นมานานแล้วเนี่ย วันนี้เลิศที่สุดทำได้ดีมากๆผิดกันนิดเดียวนะแผลเดียวครับนิดเดียวครับโอ้โห
มาด่านขุนทดเลยครับครูครับ
นะ ก็ดูมาดูด่านขุนทด เงินน่ะมีไหม เหตุเกิดที่สอนอ เล่าเรื่องสอนอให้เราฟังนะให้ดูเห็นบนสอนอก็มาทุกครั้งก็นะมีอะไรอวดๆอยู่พอนี้มาเรื่องดูเรื่องเสื้อผ้าวันนี้ครูก็โอเคนะฮะกับนักดนตรีก็คิดง่ายๆมันมีตารางนะน่าจะเป็นคนคุกแหละฮะเล่นอยู่ในคุกกันพอนี้ครูคอมเมนต์ไปมากเลยกับนักร้องกับนักเต้นเนี่ยมันจมอ่ะขาวดำอ่ะ
อ่าฮะ
นะครับถึงจะเด้งขาวมายังไงแดนเซอร์ก็ขาวมากกว่าฉะนั้นจะแต่งแบบนี้ก็ได้แต่ให้มันมีแสงสีเข้าไปช่วยบ้างฉะนั้นนักร้องมันจมวันนี้ผู้ชายก็เต้นได้ดีนะครับมีนิดๆหน่อยๆแต่ก็สามารถเรียกคะแนนได้เหมือนกันกับกลับมาแล้วไม่ผ่านไปกับมีการเต้นโชว์อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับก็บอกว่าปรับปรุงนะครับถ้าคุณจะก้าวไปข้างหน้าแต่วันนี้แพ้หรือชนะจะบอกว่า
ครูเป็นผู้ชาย
นักเต้นเซตนี้ทั้งสองโรงเรียนเนี่ยวันนี้คนดูไม่ผิดหวังเลยแม้แต่ครูเทียมไม่ผิดหวังแพ้ชนะนะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่วันนี้ ครูว่านักเต้นทั้งสองโรงเรียนนี้สู่มืออาชีพได้อย่างความภาคภูมิใจครับ
ขอบคุณมากๆค่ะครูเทียมค่ะ
และโรงเรียนที่2ที่ผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้าย ได้แก่ โรงเรียน มัธยมด่านขุนทดครับ จากจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะก็สำหรับครั้งนี้นะคะ หนูก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่สามารถพาทุกคนผ่านเข้ารอบไปได้ ตอนแรกที่หนูได้ดูฝีมือของโรงเรียนบอสโกหนูก็รู้สึกกดดันตัวเองเหมือนกัน กลัวว่าจะพาทุกคนผ่านไม่ผ่านเข้ารอบ
อืม
ไม่ถึงบอสโกในความรู้สึกของนัทไปถึง
ค่ะ ในความรู้สึกของหนูเองอะค่ะ
เขาทำดีใช่ไหมลูก
ค่ะ
เขาเก่งใช่ไหมลูก
เก่งค่ะ
กดดันเลย
ค่ะ ก็พยายาม พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด หนูก็คิดว่าวันนี้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วค่ะค่ะสำหรับโรงเรียนบอสโกนะคะ สำหรับวันนี้ก็เพื่อนๆทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนบอสโกนะคะทำให้ดีกว่านี้ค่ะทำให้ดีที่สุด ทำจนกว่าจะถึงชัยชนะของทุกคนนะคะ ยังไงก็เราก็เป็นเพื่อนกันนะคะ เลือดลูกทุ่งด้วยกันค่ะ สู้ต่อไปนะคะ
อย่างแรกนะคะ อยากจะขอบคุณคณะกรรมการก่อนนะคะ ที่ทำให้เราได้ก้าวเข้ามาในวันนี้ที่ตัดสินให้เราได้เข้ามา ได้ร่วมแข่งขันกับเพื่อนๆจากมัธยมด่านขุนทดนะคะ ดีใจนะคะ ดีใจมากที่ได้มาเจอกับเพื่อนๆที่มีความสามารถขนาดนี้
ปีหน้ามาไหมลูก
เรามาแน่นอนค่ะ
โอ้โห
โอ้โห ปรบมือเลยครับแบบนี้
แต่อย่างที่ทราบกันนะคะว่าบอสโกพิทักษ์เนี่ยชื่นชอบอย่างหนึ่งเขาเป็นนักสู้จริง
อ่าฮะ
ๆนะคะ มาครั้งแรกไม่ผ่านครั้งที่สองไม่ผ่านครั้งที่สามเอาจนได้
ปีหน้าเจอกันลูก
ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบไปนะคะ ในรอบ 4 ทีมสุดท้ายค่ะ ได้แก่โรงเรียนมัธยมด่านขุนทดนะคะ รับทุนการศึกษา 20,000 บาท จากน้ำผลไม้ดีโด และยาสีฟันซอลค่ะ อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะ นั่นคือโรงเรียนบอสโกพิทักษ์จากจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็รับทุนการศึกษา 20,000 บาท เช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้ขอบคุณคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับ เราจะค้นหาโรงเรียนที่ 3 เข้าสู่ 4 ทีมสุดท้าย โรงเรียนอะไรเจอกับโรงเรียนอะไรห้ามพลาดนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ